เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน Boss tutorial อี พี ที่สอง วันนี้เรามาเจอกับไฮบริดและลูกสมุนของเขา เราก็เรียกว่าสุลต่านนะโอเค ในตอนแรกเนี่ยสุลต่าน ใน phase แรกเราจะไม่สามารถทำอะไรมันได้มาก อาจจะมี damage ลงเหลือนิดหน่อยแต่ damage ส่วนใหญ่ก็คือศูนย์นั่นแหละ สังเกตได้จากที่ผมต่อยเมื่อกี้ อ่า แต่เอ่อร่างนี้มันจะไม่มันจะไม่ทำ damage แก่ผู้เล่น มันก็จะส่งผู้หญิงมา และก็ไล่มนต์ใส่เราเรื่อยๆ อืม และถ้าเกิดเราเข้าใกล้ตัวมันมากเกินไป มันก็ใช้เอ่อเบาหวาน Attack ในการเอาท้องมากระแทกเรา แล้วทำการทำลายรูปปั้นก่อนครับถึงจะสร้าง damage เต็มๆใส่มันได้ อ๋อลืมบอกอย่างนะครับ คือหลังจากที่ทำลายรูปปั้นแล้วมันจะส่งเอ่อผู้หญิงมาอีกแบบหนึ่งคือมาโจมตีระยะประชิด คือวิ่งมาฟันเรานั่นแหละ และสำหรับบอสตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเมื่อเราสามารถล้มมันได้แล้วจะ drop ตะเกียงวิเศษลงมา และก็รู้นะตะเกียงวิเศษนี้ไม่ทำอะไรนะ เล็กจินนี่มาและ
เจ้าชนะไฮบริดได้จริงเหรอเนี่ยเจ๋งเป่งข้าไม่ได้ไปฝันมาก่อนเลย บอกข้าสิว่าอยากได้พรอะไร
ความมั่งคั่งคือมันจะให้เงินเราพลังอำนาจมันก็จะเอ่อให้ไอเทมเรา ให้มาห้าชิ้นแบบสุ่ม และถ้าเกิดว่าเรากดเออขอสามข้อได้ไหมถ้าเกิดว่าเราเลือกต่อข้อนี้จะมีข้อความอีกอันนึงเด้งขึ้นมา
กล้าถามก็กล้าตอบ แต่โควต้าแจกพรของข้าเหลือแค่ที่เดียวแล้ว แต่เอาเถอะเจ้าควรจะดีใจที่ได้ขออะไรพิเศษพิเศษนะเร็วเข้ารีบบอกคำขอมา
มาถึงจุดนี้แล้วถ้าเรายังหน้าด้านหน้าทนกดขอให้ได้พรสามประการอีกจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น
ขอมาก็จัดให้
ก็จะ drop ไอเทมพิเศษออกมานะ ชื่อว่าพรสามประการ ก็อ่านเอาเลย ก็เป็นไอเทมที่ ค่อนข้างจะครบครัน มั้ง แต่มีหมวดเยอะชิบหายสำหรับบอสตัวนี้ในเอ่อโหมดกลายพันธุ์ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่มันจะเสกขึ้นมาถี่กว่าเดิมเฉยๆก็ดูคลิปไปจบหน้าอีกนิดนึง